นี่เราก็จะมาผัดเผ็ดกันอีกนะครับ เอาเครื่องแกงลงไปผัดก่อนนะครับ ผัดบี้ให้เครื่องแกงกระจายนะครับ ให้หอม ครับเครื่องแกงหอมดีแล้วเราก็ใส่เนื้อปลายี่สกครับ ที่เราตกมาเองแล้วเราขูดเอาไว้นะครับ ลงไปผัดเลยนะครับเอาแค่ครึ่งเดียวครับ เนื้อปลาเริ่มจะสุกแล้วนะครับเราก็ใส่ พริกหยวกนะครับ พริกหยวกพริกไทยกระชายซอยพริกไทยอ่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวหนักเครื่องนะครับงานนี้ แห้งไปนะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปหน่อยนะ น้ำสต๊อก จากก๊อกนะครับ ก็เดือดดีแล้วนะครับเราก็ใส่มะเขือนะครับ มะเขือเปราะ ปิดฝาไปสักพักนึงครับให้มะเขือมันสุก แล้วไม่ให้มันดำ ผมน่าจะสุกแล้ว ครับ แล้วก็ใส่ ปรุงรส เอาด้วยอะไรล่ะครับด้วยชูรสสิครับ น้ำปลาครับ ของปลาอย่างนี้โอเคนี่พอครับชูรสน้ำปลา ป่าจริงก็ไม่มีชูรสก็น้ำตาลเท่าหน่อยก็ได้ครับ แล้วแต่คนชอบนะ นี่ครับ แล้วก็ตัวเด็ดตัวสำคัญใบยี่หร่าครับ ใส่ขึ้นไปปุ๊บป่ามาเลยครับความป่าความเผ็ด พอแล้วปิดไฟ ครับเช้านี้ ผัด ปลายี่สก เขาบอกจะสับนกก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก็คือเนื้อปลายี่สกที่เราตกมาเองแล้วมาขูดนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะทำทอดมันหรือห่อหมกก็ว่ากันต่อไปนะครับคอยดูนะครับสวัสดีครับเช้านี้ครัวอีต้อม